สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูก็จะมาอาสอนการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆพื้นฐานกันนะคะะเราก็จะทำ ผ่าน แอปพลิเคชัน Inshot นะคะะตัวนี้นะคะ โอเค จากนั้นกดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้ามานะคะก็ไปเลือกคำว่าวิดีโอนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มวิดีโอใหม่กันนะคะ โดยกดตรงที่แถบสีเขียวนะคะ โอเค พอเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีวิดีโอเยอะแยะมากมาย เราก็มากดตรงนี้นะคะคำว่าล่าสุด อ่ากดเข้ามามันก็จะเป็นอัลบั้มให้เราเลือกนะคะ ว่า วิดีโอเราอยู่ในอัลบั้มไหนนะคะ ของปุ๊จะอยู่ในนี้ อ่าอยู่ใน ไลน์ Movie โอเค เราก็มาเลือกนะคะว่าเราจะเอาตัวไหน อันนี้คือ ปูจะเลือกวิดีโอตัวที่มันเป็น แนวนอนเนาะ เราจะมาทำหัวท้ายกันนะคะ เราจะเราจะมาทำแถบหัวท้ายให้กับวิดีโอของเรานะคะ ถ้าเอาแนวตั้งนะคะ มันจะทำหัวท้ายไม่ได้นะ อ่ะ ปูก็จะเลือก คลิปนี้นะคะ คลิปพี่บอยนะ ติ๊กเสร็จแล้วนะคะ ก็มากดตัวนี้นะคะ เครื่องหมายถูก โอเค คลิปพี่บอยก็จะมาแล้ว อ่า มันจะขึ้นไอ้นี่มาให้เราด้วย อ่า ลายน้ำ ตัวนี้นะคะ เราจะเอาลายน้ำออกนะคะ เราก็กดเข้าไปที่รูปลายน้ำมัน อ่า แล้วมาคำว่าลบฟรี ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ
อ่ะ
มันก็จะขึ้นโฆษณา
พร้อมค่ะคนต่อไปมาค่ะ
พี่เมย์
มา
พี่เมย์ไป
พี่ปอ
พี่ปอไป
พี่อาย
ขึ้นโฆษณาแล้วก็
พี่อายไป
พี่แก้ว
ชมโฆษณาเขา
พี่แก้วไป
พี่กมล
ก่อนนะคะ
พี่กำมลไปพี่ซานิไป
พี่ตานิ พี่จ้า
พี่จ้าไป
พี่ลูกรัก
พี่ลูกฮะ
พี่ลูกรัก
พี่ลูกรักไป
ก็ไม่เกินสิบห้า
พี่แวร์
พี่แว
นาที เอ้ย สิบห้าวิ โอเค จบแล้ว พอจบแล้วก็ กดตัวนี้นะคะ กากบาท โอเค เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือก วิดีโอที่มันเป็นแนวนอน มันจะขึ้นหัวขึ้นท้ายให้เรานะคะ ถ้าเราไม่อยากเอาขนาดนี้เราก็จะไปตรงคำว่าผืนผ้าใบ อ่ะ คำว่าผ้าใบ กดเข้าไป อ่า มันจะมีขนาดให้เราเลือก ให้เราเลือกเยอะแยะ อ่า แต่ว่า อ่า ถ้าโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ส่วนมาก ก็จะเลือกหนึ่งต่อหนึ่ง ตอนนี้ Instagram ก็จะประมาณนี้ อ่า มันจะมีหลายขนาด สามารถเลือกได้เลย โอเค แต่วันนี้เราจะมาทำหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อืม มันก็จะเป็นหัวท้ายให้เรา พอเราได้ขนาดที่เราต้องการ เราก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ โอเค อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน ไปผ้าใบก่อน อ่ะ สมมุติว่าเราอยากจะซูมให้มันเข้ามาอีก คือมันมีส่วนข้างๆที่เราไม่ต้องการเยอะ แต่เราจะให้รูปพี่บอยชัดๆ แล้วก็ใช้สองนิ้วนะคะ ซูมเข้าซูมออกได้นะคะ หรือใครที่อยากให้ อ่า หัวเยอะกว่าข้างล่าง ก็ขยับได้นะคะ ถ้าเราอยากขยับเราต้องขยับตรงที่ผ้าใบนะคะ ถ้าออกจากผ้าใบไปแล้วมันจะขยับไม่ได้นะคะ โอเค เราเอามันไว้ตรงกลาง โอเค อ่า ติ๊กถูก โอเค พอมาติ๊กถูกแล้วนะคะ เราอยากจะเปลี่ยนสีไอตัวหัวท้ายเนี่ย พื้นหลังเนี่ย เราก็เลื่อนแถบ มันก็จะมีลูกเล่นมากมายนะคะ ทุกคนไปลองเล่นดูนะ อ่ะ อันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีพื้นหลัง หัวท้าย ก็มาคำว่าพื้นหลัง ตัวนี้นะคะ กดเข้าไป อ่า มันก็จะมีพื้นหลังให้เราเลือก จะเป็นรูปเราก็ได้ เอาเป็นรูป อ่า วิดีโอเราให้แบบจางๆ เบลอๆ หรือว่าจะเป็นสี อ่ะ สีขาว สีแดง สีเหลือง แล้วแต่เราว่าเราจะเอาสีไหน หรือแบบเป็นสองสีก็ได้ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ไล่สี อ่า แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ก็เอาสีให้มันเข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นคลิปโฆษณาขายสินค้านะคะ อ่า โดยมีพี่บอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ซิปเวย์เอาสีไหนดีโอเค เอาสีเหลืองแล้วกันนะ อ่ะ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับผลิตภัณฑ์ เพราะว่าซิปเวย์มันเป็นสีเหลือง โอเค เลือกพื้นสีเหลืองอ่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ อ่า อ่า ตรงนี้ก็ซูมได้ อ่า ขั้นตอนนี้ก็ซูมได้นะคะ ตรงพื้นหลัง โอเค ไม่เคยซูมในตัวเนี้ย อ่ะ อยากได้หัวท้ายใหญ่ก็แล้วแต่ โอเค ได้แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ อ่า โอเค ได้หัวท้ายมาแล้ว เราจะใส่คำนะคะ จะใส่คำ อ่า เอาอะไรดี อ่ะ ซิปเวย์แล้วกัน อ่ะ จะใส่ ชื่อสินค้านะคะ เราจะใส่ เราก็มาตัวนี้ เลือกตัวนี้ ข้อความ ติ๊กถูก โอเค อ่า จะใส่เป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน สิบ เว โปรตีน เวโปรตีน พลัส โอเค ได้แล้วนะคะ อ่ะ สมมติว่าเราไม่อยากได้สีนี้ เราจะมาเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีตัวอักษรก็อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า สีตัวอักษร เอาให้แดงแป้น โอเค ถ้าเราไม่อยากได้ฟอนต์นี้ เราเปลี่ยนฟอนต์ก็ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนฟอนต์ มีฟอนต์เยอะแยะมากมาย อันนี้ปุ๊โหลดมานะคะ อืม แล้วก็เอากลับมาตัวเดิม อ่ะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราอยากให้ตัวหนังสือมันวิ่ง อ่ะ เราก็มาเลือกตัวนี้นะคะ โอเค กดเข้าไป อ่ะ อยากให้มันมาจากทางไหน ทางซ้าย หรือว่าทางขวา สามารถเลือกได้หมด จากข้างล่าง เออ จากข้างบนเมื่อกี้ อันนี้จากข้างล่าง โอเค เราจะมาวิ่งทางด้านซ้ายแล้วกัน อ่ะ ถ้ามันเร็วไปนะคะ ก็มาปรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือแถบความเร็วความช้าของตัวอักษรที่มันวิ่งนะคะ ถ้าเลื่อนมาสุดมันก็จะช้าหน่อย โอเค พอได้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาทั้งเข้าทั้งออก อ่า อันนี้คือวิ่งเข้านะคะ ถ้าวิ่งออก ก็มากดตัวนี้ วิ่งออกจะให้มันออกทางไหน สมมติว่ามันจบแล้ว อยากให้มันวิ่งออกก็ตัวนี้ก็ได้ เวลาจบมันก็จะวิ่งออกไป โอเค ได้แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ อ่า เราก็ขยับ ถ้ามันมองไม่เห็นนะคะ ก็มาเลื่อนข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค ขยับขึ้นไป ซิปเวย์ plus ซิปเวย์โปรตีน plus อ่ะ พิมพ์ผิด ถ้าเราพิมพ์ผิดนะคะ แล้วก็ double click double click ลงไป แล้วก็มาแก้ตรงนี้ เป็น T E I N โอเค แก้เสร็จก็ติ๊กถูก อ่า โอเค แล้วก็ย่อขยายได้นะคะ โอเค ซิปเวย์โปรตีนพลัส โอเค เราก็จะใส่ชื่อพรีเซนเตอร์ด้วยหน่อย อ่า โอเค อ่า ตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้มันไปจนสิ้นสุดคลิปนะคะ เราก็มาติ๊กตรงที่เป็นเหมือน อ่า เครื่องหมายลูกศรนี้นะคะ อ่า แล้วก็คลิกตรงที่ว่าสิ้นสุดวิดีโอ หรือว่าปลายคลิปก็ได้ อ่า แล้วมันก็จะไปจนสุดคลิปนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ อ่า เราจะใส่อีก ใส่ข้อความอีกก็มากดคำว่าข้อความ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป โอเค กดข้อความนะคะ เราก็จะมาใส่ชื่อพี่บอย บอย ปกรณ์ อ่ะ บอยปกรณ์ ไม่เอาสีนี้มันซ้ำกัน เปลี่ยนสี เอาดำไหม เหลืองก็เข้ากันไป เอาน้ำเงินแล้วกัน โอเค อ่ะ เอาสีนี้ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก อ่า แล้วก็จัดมุมให้มันนะคะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นดู
สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับ
อ่า ครั้งที่สองนะคะ ตัวหนังสือครั้งที่สองที่เราทำนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเลือกให้มันวิ่งแบบอื่น มันก็จะวิ่งเหมือนกับตัวแรกนะคะ โอเค อ่าเราจะให้มันไปสุดคลิปก็กดเหมือนกันนะคะ ที่เป็นอักษร <coughs> อ่าเสียงเริ่มหาย โอเคกดไป แล้วก็สิ้นสุด ส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าจะให้มันมาสุดข้างหน้าก็เหมือนกันค่ะ คลิกลูกศร แต่เราไม่อยากให้มันขึ้นพร้อมกัน เราอยากให้มันขึ้นมาทีหลัง เราก็เลื่อนนะ อ่าโอเค แล้วมาลองเล่นดู
สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับ ถ้าถามว่าทำไม
เราอยากให้มันพอดีกับที่เขาพูดนะคะ เราก็มาเลื่อนนิดเลื่อนหน่อย
สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกซิปเวย์โปรตีนพลัสนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณประโยชน์นั่นเองซิปเวย์โปรตีนพลัสตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเวย์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกซิปเวย์โปรตีนพลัสนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณประโยชน์นั่นเองซิปเวย์โปรตีนพลัสตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเวย์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะ
อ่ะ เราอยากจะมาใส่ข้อความอีกนะคะ ตรง เน้นที่หลักๆที่ คลิปของเรานะคะ อย่างพี่บอยเมื่อกี้บอกว่า นะคะ
ครบถ้วนนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับ
สารอาหารครบถ้วน มันจะเริ่มจากประมาณนี้ เราก็เลื่อนคลิปเรากลับมา เอามือรูดตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็มาเลือกคำว่าข้อความอีกนะคะ สารอาหาร ครบถ้วน หรือว่าใครนะคะ อยากจะพิมพ์ทุกคำพูด ตามคลิปก็ได้ แต่ว่าถ้าคลิปไหนที่ เขาพูดเยอะๆ ถ้าคลิปไหนที่เราพูดเยอะๆนะคะ เราก็จะไม่นิยมพิมพ์กันนะคะ เราก็จะ นิยมเน้นแค่คำที่สำคัญสำคัญนะคะ อ่ะ ก็ เปลี่ยนสี เอาสีไหน สีแดง อ่า ก็เปลี่ยนขอบก็ได้นะคะ ขอบ อ่า ขอบเป็นสีดำ สีชมพู อันนี้ได้ หรือว่าจะเอาเงาก็มี หรือว่าจะเป็นฉลาก ฉลากก็แบบนี้ อ่า แบบนี้เขาเรียกว่าฉลาก โอเค ถ้าไม่เอาก็มากดที่ อ่า พื้นหลังขาวๆที่มีสีแดง คาดอยู่ตัวนี้นะคะ มันก็จะหาย อ่า เนี่ย ทึบแสง ทึบอะไรเงี้ย อ่า เป็นจางๆลงอย่างนี้ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะ โอเค พอได้แล้วก็ติ๊กถูกเหมือนเดิม อันนี้พี่บอยไม่ได้พูดคำนี้ไปจนจบนะคะ เราก็ไม่ต้องเอาจนจบ เอาแค่นี้พอ อ่ะ ลองเล่นดู
ที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะมากๆเลย
พูดก่อนแล้วตัวหนังสือขึ้นช้าก็เลื่อนมาอีกนิดนึงนะคะ เลื่อนแถบมัน โอเค ส่วนอันนี้มันอยู่กลางแล้วก็ เอานิ้วจิ้มลากลงมา อ่า พี่บอยบอกว่าสารอาหารครบถ้วน ถ้าอยากให้ตัวหนังสือใหญ่นะคะ ก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น โอเค อ่าเลื่อนดูอีกรอบว่ามันตรงกันไหม
เป็นเวย์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้าง นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเวย์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบ
พี่บอยบอกว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย อ่า อยู่ช่วงประมาณนี้ อ่ะ เราก็จะมาเพิ่มข้อความอีกนะคะ กดคำว่าข้อความ อ่า เหมาะ สำหรับ คน ออกกำลังกาย เหมาะสำหรับคนออกกำลังกาย โอเค ได้แล้วก็ติ๊กถูก อ่ะ อันนี้ยาวไปก็ทำให้มันเป็นตัวเล็กนะคะ โอเค เอามันลงมาอยู่ข้างล่าง โอเค จัดให้สวยงามนะคะ โอเค มาลองเล่นกันอีก
สารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ เวลาที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อ ส่วนที่สึกหรอเวลา
อ่ะ ตัวนี้อีกเสริมสร้าง เสริมสร้างส่วน ที่สึกหรอ อ่ะ โอเค ติ๊กถูก ดึงลงมา อ้าว พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด ก็ double click ไปนะคะ จิ้มสองรอบทีๆ ตึ๊ด โอเค ลบ ใส่ แล้วก็ติ๊กถูก โอเค แล้วก็เล่นดูว่ามันตรงกับที่พี่บอยพูดไหม
ของเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอเวลาที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะมี
โอเคตรงพอดี โอเค ถ้าเกิดว่าเราเอาแค่นี้นะคะ จบ เอามาเริ่มแรก เราก็ลองเล่นดูนะคะ อ่า ลองเล่นดูนะคะ
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือก Zip Whey Protein Plus นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณประโยชน์นั่นเอง Zip Whey Protein Plus ตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเวย์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ
เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นตัวหนังสือวิ่ง
เวลาที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีการยืดมีการฉีก
โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
Zip Whey Protein เนี่ยจะเข้าไปช่วยเสริม
อ่ะ โอ้โห เกือบจะยี่สิบนาทีแล้ว ว่าจะมาสั้นๆ โอเคนะคะ พอเราได้ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ คลิปนี้เราต้องการแค่นี้ ใส่แค่นี้ หรือว่าถ้าใส่หมด ทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็จะมา อ่า ติ๊กถูกตัวนี้นะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูก โอเค ติ๊กไป อ่า ติ๊กถูกเสร็จแล้วนะคะ ก็มาคำว่าบันทึก บันทึกนะคะ อ่า บันทึก บันทึกอีกรอบนึง เราก็เลือก ขนาด อ่า หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ในระหว่างที่บันทึกก็จะมีโฆษณาขึ้นมา แล้วก็กดปิดไป กำลังโหลดอยู่นะคะ กำลังบันทึก โอเค จบแล้ว ถือว่าเป็นอันใช้ได้ อันนี้ก็กดออกไปเลยนะคะ อ่ะ ทิ้ง ทิ้ง อ่า กดออกไป แล้วมันก็จะไปอยู่ในอัลบั้มนะคะ อัลบั้ม Inshot ของเรานะคะ อ่า ตรงนี้ พี่บอย อ่า แล้วก็มาเล่นดู
ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือก Zip Whey Protein Plus นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณประโยชน์นั่นเอง Zip Whey Protein Plus ตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเวย์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับเหมาะมาก
อ่าเห็นไหมคะ
ๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอเวลาที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีการยืดมีการฉีก
อ่าอันนี้ทำให้ดูเสร็จแล้ว เล่นให้ดูกันสดๆเลยเลย โอเคนะคะ อ่ะ
ซิปเวย์โปรตีนเนี่ยจะเข้าไปช่วยเสริมตรงนี้ทำให้กล้ามเนื้อของเรานะฮะมีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีกล้ามที่ดูดีเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
สำหรับนะคะคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้โหว่าจะมาสั้นๆ ยาวไปยังยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ อ่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่กำลังต้องการที่จะดูแลรูปร่างตัวเองอยากจะเรียกว่าคุมน้ำหนักซิปเวย์โปรตีนพลัสเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับระหว่างมื้ออาหารเรียกว่าเป็นมื้อว่างนะครับผมอร่อยอยู่
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากต้องคอยติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะดึกแล้วเสียงไม่มีแล้ว ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย